สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น ID เด็กเหมือนเดิมนะครับ โดยที่อัพ Kyogre ขึ้นมานะครับเพราะครั้งที่แล้วนี่ไม่ทันได้ดูนะครับ Kyogre CP แค่ 3,200 กว่าๆเองนะครับ แต่ก็ยังชนะมาได้นะครับ แต่ครั้งนี้นี่จะเป็น Kyogre เต็มๆนะครับ IV 96 นะครับ แล้วก็เป็น lucky โปเกมอนด้วยครับ โดยทีมที่ผมจะจัดก็จะมี Giratina นะครับ Origin Dialga นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับปลาวาฬ Kyogre นั่นเอง เต็มแล้วครับเรียบร้อย ไม่มี candy ในการเปิดท่าใหม่ครับ แต่ก็ช่างมันครับ ลุยดีกว่าครับ เริ่มกันเลย Kyogre นี่ครับ lead เป็น Kyogre เลยครับ ตัวนี้ rank 8นะครับ 2,200 42เจอกับมาซาฟูรี่นะครับ มาดูกันครับ เปิดด้วยเจ้าปลาวาฬครับ Kyogre เจอกับ Dialga นะครับ ติดยศด้วยครับ เปลี่ยนดีกว่าครับ โอ้เสียเปรียบแล้วครับ เขายังไม่เปลี่ยนนะครับ โลก่อนครับ เขาไม่เปลี่ยนนะครับ เราก็ยังดีอยู่ครับ แต่เราลงมาทีหลังนะครับ แล้วเขาเป็นเลเวล 41 ด้วยครับ เราคงตายก่อนครับ ไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าก็จำเป็นต้องแลกครับ ขออีกทีครับ ขออีกที ตรงนี้คงต้องปล่อยตายไปครับ เอาไงดีครับเนี่ย คงต้องเป็นเจ้านี่ครับ Kyogre หวังว่าจะฟาร์มทันนะครับ โห แต่ก็ลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ทันครับ แต่ก็เลือดลดไป 40% ได้ครับ เป็นรองครับ มาแล้วครับ กิราติน่า เขายิงมาแล้ว ถ้าอะไรไม่แน่ใจนะครับ โอมินัสวินนะครับ โชคดีครับไม่กัน เรามีท่าเดียวครับ Shadow Ball ท่าเดียว ล็อกสไลด์มาแล้วครับ สงสัยจะต้องเปิดท่าเจ้านี่แล้วฮะ เขาใช้ทีม 3ทหารเทพนะครับ Dialga กิราติน่า แล้วก็เจ้าเมลแมทัลนะครับ ใครยังไม่ดูก็ ย้อนกลับไปดูนะครับ คลิปที่แล้ว ทำผลงานไว้ค่อนข้างดีครับทีมนี้ น่าจะไม่รอดครับตอนนี้ สวิชมาไม่ทันนะครับ นาฬิกายังเปลี่ยนไม่ได้ครับ จะเก็บ Shadow Ball ไว้ยิงกิราติน่าสักหน่อยครับ แต่ก็ไม่ทัน โอเคครับ เขาฟาร์ม จนพุงแตกแล้วครับ แต่ไม่ได้ตีนะครับ ก็ ถือว่าดีครับ แต่เราไม่ดีเพราะเราไม่มี ท่า Blizzard นะครับ เพื่อยิงชนะนะครับ แย่เลยครับ ถ้ามี Blizzard ชนะแล้วครับ ช็อตนี้ กลายเป็นว่าไม่มีครับ ได้แค่เกือบนะครับ เราต้องยิง Surf อีก2ครั้งนะตรงนี้ คงไม่รอดแล้วในเกมนี้ครับ เผื่อเขาค้างครับ ต้องแช่งครับ ไม่มีทีท่าว่าจะค้างนะครับ เรียบร้อยครับ เราเหลือกิราติน่าอีกตัวหนึ่งก็จริงครับ แต่ว่าเลือด น่าจะเหลือ1นะครับ ลงไปก็ตายทันทีครับ นี่ครับ ไม่ไหวครับตานี้ ลุยต่อครับ เจออะไรก็ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออกครับ 2257 ครับ มาแล้วครับ เรา ได้เปรียบครับ เปิดเจอเจ้าแรดนะครับ ขอทีนึงครับ เขาเปลี่ยนช้าไปครับ กิราติน่ามาครับ เราเปลี่ยนเป็น Dialga ครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อ4คลิปที่แล้วนะครับ มันค่อนข้างช้านิดนึงครับ เพราะเป็นเครื่องของ Android นะครับ โอ้ โดน Shadow Ball ปล่อย Shadow Ball ไวมากครับ นึกว่ายังไม่ทัน เรายิง IronHead ครับ เขาไม่โล่นะครับ เขาปล่อยตายนะครับ เอาแรดมาฟาร์มนะครับ ไม่เป็นไรครับ แรดมาฟาร์ม เราก็ เอาไคโอก้าลงมานะครับ จัดการฟาร์มเหมือนกัน ใครจะได้ฟาร์มครับ แรดมีท่า Surf Super Power นะครับ เรากันก่อนแล้วนะครับ เป็น Super Power นะครับ ตายพอดีครับ ตัวสุดท้ายเป็นอะไร โอ้ เป็นเจ้าหมีนะครับ สโนแลก งานเข้าแล้วครับ เรางานเข้าแล้วครับอย่างนี้ เพราะอะไรครับ เพราะตัวสุดท้ายเราเป็น ตัวกระจอกง่อยๆอย่างเจ้ากิราติน่านะครับ ที่ สู้เจ้าหมีไม่ได้ นี่ครับ เราก็ต้องทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ ตรงนี้ น่าจะ Body Slam หรือเปล่า และเป็น Body Slam ครับ สงสัยเป็น Body Slam กับเจ้า Super Power ครับ เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ ตรงนี้ อาจจะไหวก็ได้ครับ เขาโล่แล้วครับ โอ้เขายิงมาแล้ว ตรงนี้เราฟาร์มได้อีกนิดนึงครับ มีลุ้นครับ อย่าเพิ่งตายครับ โอเคครับ โอ้แล้วก็ เปลี่ยนแล้วครับตรงนี้ มาครับ Shadow Ball ทีเดียวน่าจะตายครับ ผมว่าจะไม่มีนะครับ Outrage ถ้าอะไรครับ Earthquake Outrage เป็น Outrage ครับ น่าจะยังรอดอยู่ครับ โอ้โห รอดตัวครับ ตอนนี้ ไคโอก้าช่วยชีวิตนะครับ ชนะไปครับ เกมที่2 1 เท่าครับตรงนี้ แล้ว quest เสร็จด้วยครับ เพิ่งชนะไป 12 ตานะครับ เพิ่งเล่นในซีซั่นนี้เลยครับ Master League ID นี้ โปตาโร่1004 นะครับ มาดูกันครับ เปิดเสียเปรียบอีกแล้วเรา ตัวนี้ไม่มีเมลเมทัลนะครับ ไม่งั้นคงจะต้องได้ใช้ เขาเปลี่ยนนะครับ มาแล้วฮีทรานนะครับ คงต้อง2โล่แล้วครับ แล้วเปลี่ยนหนี แต่ท่าแรกเขาเป็นท่าไฟนะครับ ไฟสปิน ทำ damage ได้ 100% นะครับ เขาใช้โล่ครับ ตรงนี้เราก็โล่ไปครับ เราไม่มีตัวสู้ Dialga ได้เลยนะครับ มีแค่ Dialga อย่างเดียว ยิงอีกครั้ง IronHead ดูท่าน่าจะแย่แล้วเรา เวลาครับช่วยไหม จะตายแล้วครับ ไม่ช่วยครับเวลา ลองยอมตายไปครับ เป็น IronHead นะครับ คงต้องเอาไคโอก้ามาฟาร์มนะครับ โอ้โหเขาได้ตีอีกทีครับ แต่ท่าไหนก็น่าจะไม่เข้านะครับ Flamethrower นะครับ โอ้แล้วก็ หลีกบนครับ ความรุนแรงในการโจมตีของแต่ละท่าค่อนข้างแรงครับ นี่ขนาด ไม่แพ้ท่านะ เขาลงเป็นกิราติน่านะครับ เดี๋ยวเราเพ่นดีกว่าครับ มาเลยครับเรา อย่างน้อยก็ได้ตี Shadow Ball ครับสักหน่อย ขอสัก2ทีครับ โอ้เขาโล่นะครับ ขออีกทีครับ คิดว่าทันไหมครับอย่างนี้ เอาครับวัดดวงครับ ยังไงก็แพ้อยู่แล้วครับตรงนี้ โอ้โหไม่ไหวครับทีม อาจจะต้องเปลี่ยนลีด ฟาร์มที่เหลือครับ ตรงนี้หน้าตัวเขาฟาร์มคืนครับ เขาไม่ฟาร์มครับเขาตัดสินใจ ปล่อย Dragon Claw เลยนะครับ เราก็ หลอกยิงวิสาครับตรงนี้ โอ้โหถ้ามีวิสานี่ชนะ2เกมแล้วเนี่ย แต่เราไม่มีครับ ชีวิตมันเศร้า วิสาถ้าจำไม่ผิดน่าใช้ Energy 75 นะครับ เมื่อกี้น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับวิสา สงสัยจะต้องไปเปิดท่าแล้วครับ เอาครับ ขาด12ครับ เล่นแล้วหงุดหงิดครับ กิราติน่าอีกตัวครับ เปิดให้หมดครับ อันนี้ใช้ท่า Dragon Pulse แล้วกันครับ เผื่อเจอเจ้าหมีนะครับ นี่แพ้ไป2นะครับเรา มาแล้วครับ full team มี2ท่าทุกตัวแล้ว มาดูกันเลย เจอ ซาซากิตินะครับ 3-1 โอ้โห ลีเจอกับ GiratinaOrigin นะครับ ตี1ทีครับ เปลี่ยน 3เขาตีไป3ทีครับ มาอีกแล้ว ฮิทราน เรา โลก่อนแล้วกันครับ หลอกยิงครับ เป็น IronHead ท่านี้ไม่เข้าครับ โล่เถอะครับ โอเค แล้วเราค่อยยิง DracoMeteor ครับในครั้งนี้ ขอก่อนครับ ขอก่อน ขอร้อง ขอร้องครับ โอเค ยิงไปแล้ว ไม่กันครับ เรียบร้อย ดีครับดี โอ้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 ยังไงดีครับไอตัวนี้ โอ้โห เปลี่ยนไม่ทัน แล้วเราลงไปแล้วด้วยครับ เป็นไคโอก้า ก็ไม่เป็นไรครับ ไคโอก้าชนะเจ้าโทเกคิสนะครับ โอ้ เขาใช้ Ancient Power มานะ โอ้ เขาเปลี่ยนแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ เขาตีไป4ทีแล้วครับ ตรงนี้ต้องโล่แล้ว Shadow Ball นะครับ มาครับเรา ไหวไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเรายิง Shadow Ball นะครับ ถ้าเขากัน เราก็ยิง Blizzard อีกทีหนึ่งครับ ทันไหม ขอทันก่อนครับตรงนี้ โอเค อ้าวผลไม้หายอีกแล้วครับ ช่างมันครับ โอ้ยเขาตัดสินใจฟาร์มครับเวรกรรม Surf พอครับ Surf พอ ตายไหมครับ Surf Blizzard ยังไม่ถึงครับต้องตีอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวไม่ทันการนะครับ พอไหม โอเคครับพอ อุ้ยอุ้ย Surf พอไหมครับเนี่ยเอายิงดิครับ ตายไหมครับเนี่ย ถ้าไม่ตายเราแพ้ครับ โอ้รอดตัวไป หายใจไม่ทั่วท้องครับ 2-2 แล้วครับ มาดูต่อเลย เกมสุดท้ายครับของรอบนี้ ชื่อ คล้ายคนไทยเหลือเกินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> เปิดเจอ Dialga อีกแล้ว มาครับ Dialga ก็ Dialga Dialga ติดยศครับ เรา ก็ต้องสู้ครับ เขาไม่ใช้เลยครับ ถ้าไม่ตาย กะจะฟาร์มให้ตายเลยครับ เราไปใช้กับตัวอื่น ขออีกที IronHead ขออีกที งานเข้าครับอย่างนี้ กิลาติน่าแล้วกันครับ โล่ทุกสิ่งอย่าง เป็น Draco Meteor โอเคครับทำให้เขาตีเบาลง โอเคครับเขาเปลี่ยน เอายิงครับ ShadowBall โล่เถอะครับ ตูม ไม่โล่นะครับ งานเข้าแล้ว เขายิงอะไรครับ Sand Tomb Outrage เอาครับ วัดดวง โอเค เป็น Sand Tomb จะเอาเปรียบไปถึงไหนครับเนี่ย นี่ก็ได้เปรียบไม่พออีกแล้วครับ แค่นี้ Sand Tomb ของเจ้ากาช็อปเป็นท่าหลอกนะครับ แล้วก็มี Outrage กับอีกท่าหนึ่งนึกไม่ออกครับ ช่างมันครับ ยังได้อยู่ครับ มาครับ Dialga มาครับ เอาแล้ว เกมพลิกหรือเปล่า ตัวสุดท้ายตัวอะไรครับ เป็นกิราติน่านะครับ ก็ ถือว่าดีครับได้ทดสอบเลยครับว่า Blizzard มันแรงขนาดไหนครับ Blizzard ตู้มครับ อย่างนี้เป็น Shadow Ball นะครับโอ้ Blizzard มันน่าจะฆ่าไม่ตายนะครับ เอาครับ เขาน่าจะหลอกยิงนะครับ นั่นแหละครับไม่หลอกครับเต็มๆนะครับ Dragon Pulse แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แสดงว่าพก Dragon Pulse กับ Shadow Ball แบบนี้เรา อ้าวอย่างนี้เราก็ชนะสิครับโอ้ยตกใจ ท่าน้ำแข็ง สุดยอดครับ โอ้โหไคโอก้านะครับท่านี้ สุดจริงๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลอง เป็นทีมอื่นบ้างดูนะครับของ ID เด็กๆนะครับเดี๋ยว ID หลักคงจะต้องขอไต่แรงบ้างนะครับเพราะแรงลดเรื่อยๆแล้วครับเพราะเปลี่ยนทีมไปเปลี่ยนทีมมานะครับเล่นค่อนข้างมั่ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ